สวัสดีครับ ผม Dr. Su วันนี้หัวข้อที่ผมจะพูดถึง ก็คือแนวคิดปัจจุบันเกี่ยวกับโรคเบาหวานและโควิด สิบเก้า นี่คือหัวข้อที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ครับ ประการแรก ผมจะขอพูดถึงข้อมูล ไอ ดี เอฟ Diabetes Atlas สองพันสิบเก้า ประการที่สอง ผมจะพูดถึงปัญหาภูมิคุ้มกันที่เกี่ยวข้องกับโรคเบาหวาน ตามด้วยโรคเบาหวานในช่วงโควิด สิบเก้า ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากนั้นผมจะพูดถึงการจัดการโรคเบาหวานในช่วงของการระบาดนี้ และตามด้วยในช่วงของการระบาดแบบนี้ อนาคตของเราจะเป็นอย่างไร และสุดท้ายผมจะสรุปข้อมูลดังกล่าวให้ฟังครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่า โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรัง ที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ หรือผลิตได้ไม่เพียงพอ หรือไม่สามารถใช้อินซูลินที่ผลิตออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เบาหวานนั้นมีด้วยกัน สี่ ประเภทหลักๆ อย่างชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่สอง เบาหวานขณะตั้งครรภ์ และชนิดอื่นๆ เกณฑ์การวินิจฉัยโรคเบาหวาน คือเมื่อระดับน้ำตาลหลังงดอาหาร แปด ชั่วโมง มีค่ามากกว่า เจ็ด มิลลิโมลต่อลิตร หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ระดับน้ำตาลในเลือดหลังงดอาหาร สอง ชั่วโมง มีมากกว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิโมลต่อลิตร หรือ สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หรือฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี มีมากกว่า สี่สิบแปด มิลลิโมลต่อลิตร หรือ หกจุดห้า กรัม ทั้งหมดนี้คือเกณฑ์การวินิจฉัย หากมีตรงตามเกณฑ์ที่กล่าวไป เราสามารถวินิจฉัยได้ว่าคือโรคเบาหวาน ถ้าระดับน้ำตาลเพียงอย่างเดียวที่สูงกว่าปกติ เราสามารถบอกได้ว่าเป็น ไอ จี ที หรือ ไอ เอฟ จี ไอ จี ที คือระดับน้ำตาลในเลือดหลังทานน้ำตาลไปแล้ว สอง ชั่วโมง สูงกว่าปกติ แต่น้อยกว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิโมลต่อลิตร ไอ เอฟ จี คือระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหารสูงเกินปกติ แต่น้อยกว่า เจ็ดจุดศูนย์ มิลลิโมลต่อลิตร ดังนั้นนี่คือเกณฑ์ใหม่ในการวินิจฉัยโรคเบาหวาน ซึ่งมันแตกต่างจากปกติ เพราะโดยปกติเราจะใช้การตรวจน้ำตาลในเลือดหลังงดอาหาร สอง ครั้ง แต่ตอนนี้เราสามารถวินิจฉัยโดยใช้ข้อมูลเพียงแค่ครั้งเดียว ในปี สองพันสี่สิบห้า จำนวนของผู้ป่วย ที ทู ดี เอ็ม จะเพิ่มขึ้นมากกว่าจำนวนที่คาดไว้ ซึ่งคาดไว้อยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านคน และสัดส่วนของผู้ป่วย ที ทู ดี เอ็ม จะเพิ่มขึ้นในอีกหลายประเทศนะครับ เราสังเกตได้จากตัวเลขนี้ โลกของเราจะมีจำนวนคนเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากพื้นที่อื่นๆของ ไอ ดี เอฟ เราสามารถพบได้ในทุกพื้นที่ ว่าโรคนี้จะมีจำนวนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในเอเชียและตะวันออกกลาง และแอฟริกาเหนือที่จะเพิ่มมากขึ้น เราสามารถค้นหาข้อมูลจากประเทศเซนต์ลูเซีย ความชุกของโรคเบาหวานในผู้ใหญ่อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเรายังพบข้อมูลที่น่าทึ่งด้วยครับ ตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันสิบเก้า ความชุกของโรคเบาหวานในเซนต์ลูเซียเพิ่มขึ้นจาก เก้าจุดสาม เป็น สิบเอ็ดจุดห้า ประเทศอื่นๆ อย่างเซนต์วินเซนต์และเกรนาดีน ความชุกของโรคตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สิบ ปีมีอัตราเพิ่มขึ้นจาก เก้าจุดห้า เป็น สิบจุดเจ็ด อีกประเทศครับจากปาปัวนิวกินี ความชุกของโรคเบาหวานในผู้ใหญ่คือ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นใน สิบ ปีเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากสำหรับทุกคน เราพบว่าเพิ่มขึ้นจาก สามจุดศูนย์ เป็น สิบเจ็ดจุดเก้า ซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบ หก เท่าเลยทีเดียว นอกจากนี้เรายังพบข้อมูล ไอ ดี เอฟ ของประเทศส่วนใหญ่นั้นมีภาระโรคจากโรคเบาหวานเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในประเทศที่มีรายได้ปานกลาง และรายได้สูง และเรายังพบว่าประเทศที่มีรายได้ปานกลางนั้น มีความชุกของโรคเบาหวานที่เพิ่มมากขึ้น ใกล้เคียงกับประเทศที่มีรายได้สูง ซึ่งเพิ่มจาก เก้าจุดห้า เป็น สิบจุดเจ็ด และเป็น สิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งภาวะเบาหวานนี้มีแนวโน้มมากที่สุดในประเทศที่มีรายได้สูง ปัญหาอื่นๆ ก็จะมีเบาหวานที่เกิดจากสาเหตุจำเพาะอื่นๆ เช่นตับอ่อนอักเสบก็เป็นสาเหตุของโรคเบาหวาน การบาดเจ็บของตับอ่อนอักเสบ การติดเชื้อของตับอ่อนอักเสบ หรือมะเร็งตับอ่อน รวมถึงการผ่าตัดตับอ่อน การหลั่งอินซูลินก็จะบกพร่อง แล้วเกิดเป็นโรคเบาหวาน โรคต่อมไร้ท่ออื่นๆ ก็เป็นสาเหตุของโรคเบาหวานได้ อย่างโรคอะโครเมกาลีน ที่ร่างกายผลิตโกรทฮอร์โมนออกมามากเกินไป โกรทฮอร์โมนเป็นตัวต่อต้านอินซูลิน โรคเบาหวานก็จะเกิดขึ้น สาเหตุอื่นๆ อย่างยาหรือสารเคมี ก็ทำให้เกิดโรคเบาหวาน อย่างเช่นสเตียรอยด์ที่เรามักใช้กัน แล้วก็จะมีโรคเบาหวานที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ซึ่งจะกระตุ้นให้เกิดการทำลายเบต้าเซลล์ เช่นไซโตเมกาโลไวรัส และใช่ครับ หลังจากเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สาเหตุนี้จะสำคัญมาก มันทำให้เบต้าเซลล์ถูกทำลายเหมือนกัน ปัญหานี้อาจเกิดขึ้นหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า อื่นๆ ก็จะเป็นโรคเบาหวานที่มีรูปแบบภูมิคุ้มกันผิดปกติ เช่นการบำบัดโรคเอดส์ อีกสาเหตุหนึ่งก็จะเป็นโรคทางพันธุกรรม เช่น Prader-Willi Syndrome หรือ Down Syndrome ประการที่สอง เราจะพูดถึงปัญหาภูมิคุ้มกันที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอ็ม อย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน พวกเขาจะติดเชื้อทางศีรษะและคอได้ง่าย การติดเชื้อทางเดินหายใจ การติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารและตับ การติดเชื้อที่ผิวหนังและเนื้อเยื่ออ่อน และการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเมื่อน้ำตาลในเลือดสูง ระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะทำงานผิดปกติ และเราก็จะพบว่าระบบการทำงานของเซลล์นักฆ่านั้นลดลง รวมถึง T cells ซี ดี แปด plus หรือ ซี ดี สามสิบเก้า plus เมื่อเซลล์พวกนี้เสื่อมสมรรถภาพแล้ว ก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงมาก ไวรัสและแบคทีเรียก็สามารถเข้าถึงผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ง่ายขึ้น เมื่อระบบภูมิคุ้มกันลดลง แล้วตัวไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามาหรือโจมตีบุคคลนี้ พวกมันจะรวมกับ เอ ซี อี ทู เพื่อเข้าสู่เบต้าเซลล์ จากนั้นเบต้าเซลล์จะถูกทำลาย และการทำงานของเบต้าเซลล์จะลดลง นอกจากนี้ไวรัสจะกระตุ้นให้เกิดความผิดปกติของเยื่อบุผนังหลอดเลือด และการแข็งตัวของเลือด ซึ่งทำให้ผู้ป่วยบางรายติดเชื้อได้ง่าย และมีแนวโน้มที่จะมีเลือดออกได้ง่าย เมื่อผู้ป่วยเบาหวานติดเชื้อโควิด สิบเก้า เบาหวานจะทำให้เกิดการทำงานผิดปกติของถุงลมปอด ซึ่งทำให้การป้องกันทางร่างกายลดลง ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ง่าย และความรุนแรงของโรคจะมากกว่าผู้ป่วยปกติ สถานการณ์เบาหวานในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า จากภาพนี้เราจะเห็นว่าภาพด้านซ้ายคือ ซี ที ของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในปอด ด้านซ้ายไม่ใช่เบาหวาน และด้านขวาคือเบาหวาน เราจะพบเนื้อเยื่อปอดบวมได้มากกว่าในกลุ่มเบาหวาน ถ้าเราใช้ ซี ที Score เราจะพบว่าผู้ป่วยโรคเบาหวาน มีรอยโรคกระจายที่ปอด สูงกว่าผู้ป่วยที่ไม่เป็นเบาหวานอย่างมาก จากห้องแลบเราพบว่าเซลล์ลิมโฟไซต์ลดลง และเซลล์นิวโทรฟิลเพิ่มขึ้น ส่วนในกลุ่มของเม็ดเลือดแดง เราพบว่าฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงจะลดลงในกลุ่มโรคเบาหวาน ค่า ซี อาร์ พี จะสูงขึ้น เฟอริติน อี เอส อาร์ และ ไอ แอล ซิก ก็จะสูงขึ้นเช่นกัน ซึ่งหมายความว่า Inflammation Markers จะสูงขึ้น และยังหมายถึงสภาวะการติดเชื้อที่จะรุนแรงมากขึ้นด้วย นอกจากนี้เรายังพบว่า D-dimer และไฟบริโนเจนเพิ่มขึ้น เหมือนในภาวะการแข็งตัวของเลือดมากผิดปกติ ซึ่งจะทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน หรือ ดี ไอ ซี หรือเลือดออกได้ง่าย เรายังพบว่าค่าการทำงานของตับ และเอนไซม์แลคเตสดีไฮโดรจีเนส และค่าแกมมา จี ที ซึ่งเป็นค่าการทำงานของตับลดลงในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ภาวะโภชนาการ เช่นโปรตีนรวม พรีอัลบูมิน อัลบูมิน และอัตราส่วนอัลบูมิน และโกลบูลินลดลงในผู้ป่วยโรคเบาหวาน นั่นหมายความว่าผู้ป่วยจะสูญเสียพลังงานไปอย่างมาก เมื่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราจะพบโรคเรื้อรังร่วมอื่น เช่นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ซี โอ พี ดี ซี เค ดี โรคตับเรื้อรัง และผู้สูบบุหรี่จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ง่าย ในกลุ่มเบาหวาน เราสามารถพบความชุกได้ตั้งแต่ ห้าจุดสาม ถึง ห้าจุดแปด เท่า ซึ่งเกือบจะสูงกว่าอันเก่า การวิจัยอื่นๆยังพบว่าเมื่อผู้ป่วยโรคเบาหวานติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะมีอาการรุนแรงมากกว่า และจะมีโอกาสถูกส่งเข้า ไอ ซี ยู ได้ง่ายกว่าคนปกติ ซึ่งส่งผลให้อัตราการตายทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า ถึง สามจุดหกสี่ เท่า โดยอ้างอิงจากงานวิจัยของ Lancet จากข้อมูลของประเทศอังกฤษ การเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ในชนิดที่หนึ่งเพิ่มขึ้น รวมถึงชนิดที่สองก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน อัตราการเสียชีวิตในโรงพยาบาลก็สูงเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่ง หรือสอง นอกจากนี้เรายังพบการเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า สูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้เป็นเบาหวาน มีการพบความชุกสูงขึ้นของโรคเบาหวานในผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า และตัวโรคเบาหวานนี้ก็เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดความรุนแรงและการเสียชีวิต โรคเบาหวานอาจกระตุ้นให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ เนื่องจากการเพิ่มการเข้าของไวรัสเข้าสู่เซลล์ และการตอบสนองภูมิคุ้มกันบกพร่อง จากวารสารเกี่ยวกับเซลล์เมตาบอลิซึม จะพบว่าการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคเบาหวานยังเกี่ยวข้องกับการควบคุมระดับน้ำตาล หากการควบคุมระดับน้ำตาลน้อยกว่า สิบ มิลลิโมลต่อลิตร อัตราการรอดชีวิตจะอยู่ที่เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิน สิบ มิลลิโมลต่อลิตร อัตราการเสียชีวิตจะเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการควบคุมระดับน้ำตาลให้ดีจึงเป็นปัจจัยหลักในอัตราการรอดชีวิต ความดันโลหิตก็เช่นเดียวกันครับ แต่จำนวนเม็ดเลือดขาวจะไม่เกี่ยวข้องกันมากนัก ดังนั้นการควบคุมระดับน้ำตาลจึงสำคัญมาก ช่วงการแพร่ระบาดการจัดการโรคเบาหวานจะมีความแตกต่าง นี่คือแผนภาพที่จะแนะนำวิธีการจัดการ เมื่อผู้ป่วยโรคเบาหวานติดเชื้อโควิด สิบเก้า และได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เมื่อเริ่มเข้ารับการรักษาเราจะตรวจสอบว่าผู้ป่วยมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่นความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคอ้วน และสูบบุหรี่หรือไม่ ถ้าใช่ เขาก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูง จากนั้นเราจะตรวจโรคปอด ซี เอ ดี เอ็ม ไอ ภาวะหัวใจล้มเหลว ที ไอ เอ พี เอ ดี และ ซี เค ดี ถ้าใช่ เราจะตรวจสอบดัชนีชี้วัดทางชีวภาพอื่นๆ และคอยตรวจสอบระดับ เอ วัน ซี หากสภาวะไม่ดี ก็จะเพิ่มความเป็นไปได้ที่จะถูกส่งตัวไปที่ห้อง ไอ ซี ยู ถ้าสภาวะไม่รุนแรง เราจะแอดมิดผู้ป่วยเข้าวอร์ดธรรมดา จากแผนภาพนี้ เราก็จะรู้วิธีดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวาน สิ่งอื่นๆที่เราจำเป็นต้องรู้ ยาเบาหวานบางชนิดจะไปรบกวนยาต้านโควิด สิบเก้า เช่น ดี พี พี โฟร์ จะทำปฏิกิริยากับอะทาซานาเวีย เอส จี แอล ที ทู จะทำปฏิกิริยากับโลพินาเวีย ซัลโฟนิลยูเรียจะทำปฏิกิริยากับไฮดรอกซีคลอโรควิน ไพโอกลิตาโซนจะทำปฏิกิริยากับฟาวิพิราเวีย และอินซูลินก็จะทำปฏิกิริยากับไฮดรอกซีคลอโรควินด้วยเช่นกัน ดังนั้นเมื่อผู้ป่วยใช้ยาสำหรับโควิด สิบเก้า เราก็สามารถเปลี่ยนยาเบาหวานเพื่อลดการเกิดปฏิกิริยาได้ ปัจจัยพิเศษอื่นๆ คือมาตรการเฉพาะในผู้ป่วยโรคเบาหวานในโควิด สิบเก้า สิ่งแรกคือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่ดี อย่างที่ผมได้แสดงให้คุณเห็นว่าการควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี ทำให้อัตราการเสียชีวิตลดลง การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดให้บ่อยขึ้น โดยใช้การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดด้วยตนเองจึงเป็นสิ่งจำเป็น ประการที่สอง ผู้ป่วยโรคเบาหวาน และโรคหัวใจร่วม หรือโรคไต ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ และควรพยายามทำให้สภาวะการทำงานของหัวใจและไตคงที่ ประการที่สาม เราจะต้องใส่ใจกับโภชนาการและการบริโภคโปรตีนอย่างเพียงพอ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ การขาดแร่ธาตุและวิตามินใดๆ จำเป็นจะต้องได้รับการดูแล และการออกกำลังกายก็เป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน แต่ควรระมัดระวังและหลีกเลี่ยงสถานที่ที่แออัด เช่นโรงยิม หรือสระว่ายน้ำ และการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่และปอดอักเสบก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อทุติยภูมิ หรือเป็นปอดบวมหลังจากการติดเชื้อไวรัสทางเดินหายใจ การตรวจวัดอื่นๆ ที่คุณควรจำไว้ให้ขึ้นใจก็คือ ในกรณีที่ผู้ป่วยเบาหวานมีไข้ ไอ มีน้ำมูก หรือหายใจลำบาก เราจำเป็นต้องแจ้งให้มีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยที่มีอาการจะต้องได้รับการแยกตัวเป็นเวลา สอง สัปดาห์ จนกว่าอาการจะหายดีอย่างไรก็ตาม ประเทศอื่นๆอาจมีแนวทางพิเศษที่ต้องปฏิบัติตาม ผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มีอาการไม่รุนแรง ก็สามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้ ควรดื่มน้ำให้เพียงพอแก่ความจำเป็นของร่างกาย และรักษาตามอาการด้วยยาพาราเซตามอล หรือการสูดดมไอน้ำ และอื่นๆ ก็สามารถทำได้ที่บ้าน ผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง ควรตรวจวัดระดับน้ำตาล และคีโตนในปัสสาวะบ่อยครั้ง หากมีไข้และมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง เราจะเช็คปริมาณและแก้ไขระดับน้ำตาล เพื่อรักษาภาวะน้ำตาลในเลือดให้ปกติ ควรหลีกเลี่ยงยาลดระดับน้ำตาลในเลือด ที่อาจทำให้ระดับน้ำในร่างกายบกพร่อง หรือภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ดังนั้นเราแค่รักษาระดับน้ำตาลให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมที่สุด โดยอาจต้องลดปริมาณยาลดระดับน้ำตาลในเลือด หากเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ผู้ป่วยจะต้องปฏิบัติตามแนวทางของ Sick Day Guideline และต้องตรวจเช็คระดับน้ำตาลในเลือด และปรับยาให้บ่อยขึ้น ผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่มีโรครุนแรง จำเป็นต้องมีการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดบ่อยครั้งขึ้น ผู้ป่วยต้องหยุดใช้ยากิน เช่นเมทฟอร์มิน หรือยาในกลุ่มโซเดียมกลูโคส คอนทรานสปอร์เตอร์ ทู อินฮิบิเตอร์ส เพราะอาจทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรด จากกรดแลคติก และภาวะคีโตซิส เมื่อไรก็ตามที่สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น อินซูลินจะเป็นยาที่ใช้ควบคุมภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ในผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่และผู้ให้บริการควรปฏิบัติอย่างไร อันดับแรกเราควรลดขนาดพื้นที่ซึ่งจำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างใหม่ เพื่อรองรับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมาก อันดับที่สอง เราควร Social Distancing มีเจลล้างมือตามจุดต่างๆ และสวมหน้ากากอนามัยในโรงพยาบาล และในห้องรับรอง อันดับที่สาม คือการสับเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวาน ได้แก่แพทย์ พยาบาล นักโภชนาการ และอื่นๆ ในวอร์ดโรคโควิด สิบเก้า ที่สร้างขึ้นใหม่ และเราก็จำเป็นต้องกักตัวเจ้าหน้าที่ที่ได้มีการสัมผัสผู้ป่วย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในคลินิกเบาหวาน ถึงแม้ว่าจะสัมผัสผู้ป่วยที่ยังไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโควิด สิบเก้า ก็ตาม ทำให้จำนวนเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้บริการในการรักษาโรคเบาหวานลดลง ในอนาคตอย่างที่ผมได้กล่าวไปโควิด สิบเก้า อาจทำให้เกิดโรคเบาหวานชนิดใหม่ เนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า สามารถสร้างความเสียหายให้กับเบต้าเซลล์ได้ และจะทำให้เกิดภาวะ cytokine storm พวกมันสามารถผ่านเข้าสู่เซลล์ได้ โดย เอ ซี อี ทู glycosylation จากนั้นการหลั่งอินซูลินจะลดลง และความต้านทานต่ออินซูลินจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาด เมื่อเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ก็จะทำให้เซลล์บุผนังหลอดเลือดมีความผิดปกติ และทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน สร้างความเสียหายในหลายอวัยวะ มันคือการตอบสนองของร่างกายอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังรวมถึงภาวะไต หรือภาวะ ดี เค เอ หรือ เอช เอช เอส อื่นๆ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยมีผลลัพธ์การรักษาที่ไม่ดี หลังจากเกิดโรคโควิด สิบเก้า เรายังพบว่ามีโรคเบาหวานที่ได้รับการวินิจฉัยใหม่เกิดขึ้น ตัวโควิด สิบเก้า จะไปจับตัวกับ เอ ซี อี ทู receptor ซึ่งมีอยู่ในอวัยวะและเนื้อเยื่อเมตาบอลิซึมสำคัญสำคัญ ได้แก่เบต้าเซลล์ของตับอ่อน เซลล์เนื้อเยื่อไขมัน ลำไส้เล็ก และไต จึงอาจเกิดเป็นโรคเบาหวานที่ได้รับการวินิจฉัยใหม่ บางทีเราอาจจะเปลี่ยนลักษณะการดูแลรักษา ก่อนที่จะมีการระบาดหนักของไวรัส การดูแลผู้ป่วยเบาหวาน มักจะอยู่ที่คลินิก และการไปโรงพยาบาล ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ตัวโรคและภาวะโรคเฉียบพลัน ในปัจจุบันเราจะจำกัดการเข้ารักษาของผู้ป่วยในคลินิกและโรงพยาบาล และเราต้องให้ความสำคัญกับการผลิตยา และป้องกันการเข้าไม่ถึงยา หลังจากเกิดโรคระบาดนี้ เรายังพบว่าการรักษาผ่านทางระบบภาพเสมือนจริง อาจกลายเป็นช่องทางหลักในการดูแลผู้ป่วย และการดูแลที่บ้าน ก็อาจมีความสำคัญมากขึ้น ดังนั้น ระบบการผลิตยาจะต้องสามารถทำงานได้อย่างไม่มีปัญหา นอกจากนี้ยังจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับปัจจัยทางสังคมของสุขภาพด้วย ดังนั้นต้องรักษาพื้นที่ทางสังคมไว้ การดูแลผู้ป่วยเบาหวานในสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้ เรายังคงต้องเว้นระยะห่างที่ปลอดภัย ตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดนี้ขึ้น ทำให้โรงพยาบาลและคลินิกต้องมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการรักษาไป ผมจะสรุปข้อมูลที่พูดมานะครับ เราพบโรคเบาหวานมากขึ้น และมีอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นในทั่วโลก ในประเทศของคุณ บางทีคุณอาจจะป่วยเป็นโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเกี่ยวข้องกับปัญหาภูมิคุ้มกัน ซึ่งส่งผลให้อัตราการเสียชีวิต และการเจ็บป่วยสูงขึ้น ทั้งในช่วงปกติ และช่วงที่มีการระบาด การดูแลผู้ป่วยเบาหวานต้องใช้กำลังคนจำนวนมาก และต้องใช้กลยุทธ์พิเศษในช่วงการแพร่ระบาด นอกจากนี้ อย่างที่เรารู้กัน โควิด สิบเก้า อาจเพิ่มอัตราการเป็นโรคเบาหวานประเภทอื่นๆได้ในอนาคต ดังนั้นภาระงานจะเพิ่มขึ้นหลังจากการระบาดในครั้งนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ